วันนี้มีของแต่งมาอัพเพิ่มเติมครับ หลังจากที่อัพไปแล้วประมาณหนึ่งนะครับ จุดใหญ่อีกหนึ่งจุดนั่นคือแผงคอนะครับ เป็นแผงคอแต่งของ X-TRIG จะเป็นแผงคอกับ ตุ๊กตาแฮนด์นะครับ นี่เปิดออกมาจะเป็นอย่างนี้ครับ แผงคอล่างบน ก็จะเป็นชุด แผงคอกับตุ๊กตาแฮนด์นะครับ ประมาณนี้ ปรับองศาแฮนด์นะครับ เบื้องต้นก่อนของผมก็ใช้อยู่ประมาณ กึ่งกลางแล้วก็ ถอยเข้ามาหาตัวประมาณ ลบหนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านพบกับ Sevenone Online กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan ครับ วันนี้ผมจะมาใส่ของแต่งเพิ่มเติมครับสำหรับรถคันแข่งนะครับ รถคันใหม่ Yamaha วาย แซด สองร้อยสิบ เอฟ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังไม่ได้ลงสนามเลยนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาถามว่าเมื่อไหร่จะลงสนามสักทีนะครับ ผมเองก็รู้สึกว่ามันยังไม่ได้มีงานแข่งที่ไหนก็เลยยังไม่ได้เอาไปลงสนาม แล้วก็มีรถซ้อมอยู่คือ วาย แซด สี่ร้อยสิบ เอฟ นะครับ เราก็ซ้อมให้มันเต็มที่ให้เราคุ้นเคยกับรถแรงๆไว้ก่อนพอมาขี่ สองร้อยสิบ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ขนาดไหนมันก็แรงสู้ สี่ร้อยห้าสิบ ไม่ได้แน่นอนนะครับ วันนี้มีของแต่งมาอัพเพิ่มเติมครับ หลังจากที่อัพไปแล้วประมาณหนึ่งนะครับ วันนี้มี มือเบรกมือคลัตช์นะครับของเซต้าแล้วก็มีพักเท้ารวมถึงจุดใหญ่อีกหนึ่งจุดนั่นคือแผงคอนะครับ เป็นแผงคอแต่งของ X-TRIG เพิ่งจะสั่งมาแล้วก็ ส่งด่วนมาลงที่ร้าน สองหนึ่งเก้า เอ็ม เอ็กซ์ Shop นะครับ ยังไม่ได้ ถอดออกมาเลย ก็เป็นประจำตามธรรมเนียมนะครับ ต้องไปเปิดกล่องให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ได้ดูกันเหมือนอยู่กับผมที่ร้านเลย แล้วก็ดูการเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนแล้ว before after จะเป็นอย่างไร สวยงามขนาดไหน วันนี้ตามไปชมกันกับ Sevenone Online ครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับรถแล้วเรียบร้อย ตัวนี้ก็รถลูกศิษย์ เดี๋ยวมาดูของผม ของผมนี่คือแกะกล่องเลยครับ X-TRIG เอ่อ ตรงนี้เลยก็ได้ครับ เสียวนิดนึง จะเป็นแผงคอกับ ตุ๊กตาแฮนด์นะครับ นี่เปิดออกมาจะเป็นอย่างนี้ครับ เข้ามาซูมหน่อยครับ เดินเข้ามาใกล้หน่อย นี่ครับ แผงคอก็จะเป็นประมาณนี้ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ แผงคอล่างบน พร้อมกับ จะมีเป็นตุ๊กตาแฮนด์นะครับ เดี๋ยวขอวาง วางเสียวร่วง วางไว้ก่อน แผงคอ แล้วก็ จะมีตัวตุ๊กตา ทั้งเซตเลยนะครับ จะเป็นของ X-TRIG ก็ช่วยซับแรงกระแทก นี่ครับ ก็จะเป็นชุด แผงคอกับตุ๊กตาแฮนด์นะครับ ประมาณนี้ ชุดนี้ก็ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ก็เป็นตัวที่นักแข่งระดับโลกใช้กันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อีไลโทแม็กใช้อยู่ คาวาซากิ แชมป์ เอ เอ็ม เอ Supercross แล้วก็ทีมคาวาซากิ มีอีไลโทแม็กแล้วก็อาดัมซินซิลูโรเบอร์เก้านะครับ แล้วก็มี SEVENONE ONLINE นะครับที่ประเทศไทยใช้ เดี๋ยวติดตามกันตอนเปลี่ยนนะครับ พามาชม บี โฟร์ ก่อนนะครับ นี่คือ บี โฟร์ บี โฟร์ จะเป็นแผงคอเดิมนะครับ ก็คือยังไม่ได้ลงสนามเลยแบบที่บอกไป แผงคอเดิม ส่วนตุ๊กตาแฮนด์ ผมเปลี่ยนเป็นของ โอ ดี ไอ ไปแล้ว นะครับ เป็นตุ๊กตาแฮนด์อ้วนของ โอ ดี ไอ ก็จะมีความแข็งแรงกว่าตุ๊กตาแฮนด์เดิม แต่ทีนี้ จัดแผงคอชุดใหม่มาของ X-TRIG เขาก็มาเป็นเซตนะครับ ก็จะมี แผงคอ นะครับ ล่างบนพร้อมกับ จะเป็นตุ๊กตาแฮนด์ตัวนี้ เป็นเซตเดียวกันมาเลย ตุ๊กตาแฮนด์ของ X-TRIG ครับ ก็จะช่วยในเรื่องการซับแรงกระแทกทำให้ขี่แล้ว แรงสะท้านจะไม่ขึ้นมาถึงมือเราเยอะนะครับ อ่า ก็ของแพงก็ต้องมีคุณภาพครับ เดี๋ยวติดตามชมคุณลุงช่างเหมือนเดิม ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการรื้อครับ ถอดล้อหน้าออกก่อน ครับ ต้องถอดอะไรบ้างครับคุณลุง
หมดเลยครับ โช้คแผงคอมงคงบังโคลน
โช้คแผงคอ
แฮนด์ดง handle หมดเลยครับ ใช้เวลาพอสมควรครับ
ทั้งเซตเลยนะครับ มืออาชีพประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงไหมครับ
ได้เซ็ตเซ็ตคอฝืดด้วย
ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
หลวม
แบบมืออาชีพเลยนะ
อาชีพไหนอาชีพขายขนมจีน
อาชีพไหนก็ได้ <laughs> อาชีพขายกาแฟ
โอ ดี ไอ ตัวนี้ใหม่ๆเลยนะครับ
ตัวนี้เพิ่งจะ
ขาย
<laughs> เพิ่งจะใส่ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ยังไม่ทันไปขี่เลย ได้ของใหม่มาอีกแล้ว โอเคครับ อันนี้ก็ ถอดตุ๊กตาออกแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะถอดตุ๊กตาตัวล่าง
ขอท็อปบิด
ครับผม โอ้ โอเค นี่ถอดโช้คหน้าแล้วนะครับ ปึ๊บอ่า
เขาเลยรายละเอียด ดับดับให้ guideline ไปแล้ว
ครับผม
ส่งสับกันไม่ได้เหรอ
หืม
ถอดบังโคลน
ไม่มันมันจะเป็น inner ไงจะเป็น inner
อืม
เออจะได้จำหน่ายได้อีกนาน
นั่นไง
ไม่ค่อยเคี่ยวแล้วเดี๋ยวนี้
ของเก่าถอดเลย โอเคครับ นี่ก็ถอดมาแล้ว เดี๋ยวรอใส่ของใหม่
นี่ครับ ภาษาเมืองนอกเรียก triple cam
Triple cam
อ่าฮะมันมีการปรับองศาเรื่องเยื้องอะไรต่างๆเห็นไหมครับ ถ้าเทียบอืม
วัสดุ วัสดุมันเป็นอะไรครับคุณลุง
เป็นอรูครับซี
อลูซี
เอ็น ซีครับงาน
เอ็นซี
ซี เอ็น ซีครับผม
อืม
มันมันมีความพิเศษกว่าครับ special กว่า ถ้าของของเดิมอ่ะ ของเดิมติดรถมันจะ เนี่ยครับ เห็นเห็นเนี่ยมันเห็นแล้วมันต่างไง ครับ
อ่าฮะ
อืม
ความเบาแหละแน่
แน่นอนนะครับ
ๆ แกนเป็นสีดำด้วย
อืมนี่นี่ให้เห็นแล้วอยู่ข้างใน
อ๋อ <laughs> แล้วก็จะมีตัวปรับตรงนี้
นี่มาวาดกลอสมา
มีรูปรับ ปรับได้ทั้งหมดสามรูนะครับ คือรูตรงนี้เราสามารถเลือกตำแหน่งแฮนด์ได้ว่าจะเอาไว้ข้างหน้ารูแรก หรือว่าตรงกลาง หรือว่าข้างหลัง ส่วนมากจะ อยู่รูข้างหลังสุด หรือไม่ก็มาตรงกลาง จะไม่ค่อยมีใครใช้ข้างหน้า อ่า จาระบี
เป็น ชนิดพิเศษครับ
จาระบีก่อนนะครับ
ให้สมกับฐานะอันแพงของ
นี่
triple cam
<laughs>
ฐานะฐานะ แต่คนซื้อเป็นไงครับฐานะตัวนี้แย่ครับ
ยากจนครับ
แล้วพอเราใส่ชโลมจาระบีเรียบร้อยก็ อันนี้ก็มีจาระบีอยู่แล้วนะ เพราะว่ามัน part new เลยก็คือเป็นรถใหม่อยู่นะครับ
<laughs> ครับผม
โอเคแล้วก็เซตเข้าไป เซตตัว triple เข้าไปก็ แบริ่งคอบนแล้วก็ใส่
เดี๋ยว เอฟ ซี ถาม อุ๊ย ทำไมมีลีโอด้วย
เฮ้ย
ไหนไหนๆก็นี่ซูมให้ดูไปเลยนะครับ
สปอนเซอร์
คือผมมา คือผมมา มันจะถึงเวลาเลิกงานคุณลุงแล้ว เวลาเลิกงานก็เนี่ยรอแล้ว เครื่องดื่มรอแล้วไง แต่ผมขอต่อ โอ ที แป๊บหนึ่ง <laughs> ว่าไงครับ
โอเค
โอเค
อืมเรียบร้อย
อ๋อ จับได้พี่ ช่วยจับเลย
แล้วก็
เรียบร้อยแล้วเขาล็อกแล้ว
เป็นซีลนะเป็นดัตซีล
เรียบร้อยแล้ว
เป็นดัตซีลมาเนี่ย
ตัว ตัวตัวนี้
เป็น
ใช่ใช่
ชำนาญแล้วเมื่อกี้ตัวแรก
ซีน
โอ้โหตัวแรกมันต้องเพิ่มจับดิกดไม่ลง
ไม่จับ
คือก่อนหน้านี้ เมื่อสักครู่นี้ใส่ตัวนู้นไปก่อนแล้ว นี่คือของรถนักเรียน คือของผมอะมาก่อนแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ รอถ่ายคลิป
แต่เดี๋ยวดิ
รอวันว่าง
แต่คุณลุงเขาไม่ทำให้
อืม <laughs> แล้วก็นักเรียนมาปุ๊บ ใส่ก่อนเลยครับ ก็เลยตัวนี้เป็นตัวแรก ให้คุณลุง ได้ลองฝีมือลองซ้อมก่อน แล้วก็รถอาจารย์คันที่สอง อ่า เราเอาผ้าวางไว้กันมันถลอกนะครับ
อ่าโอเค ระวังเรื่องใช่ระวังถลอกแล้วก็ระวังเรื่องของ harness นะเดี๋ยวมันจะเสียดสีขาด
อืม
นี่เราก็ใส่ตัวประคองไปก่อนนะครับ ล็อก top bit
ครับผม อย่างแผงคออย่างเงี้ยคุณลุง torque ประมาณเท่าไหร่ครับเป็นความรู้
ตัวไหนครับ ถ้าเป็น standard สเปคโรงงานก็อยู่ แปดร้อย อยู่แล้ว แปดร้อย เค จี ขึ้นครับแต่นี้คือตัวนี้มันเป็น
อืม
คือมันเป็นเหมือนลักษณะเหมือนเหมือนของ เค ที เอ็ม มันไม่ใช่มาตอกไปแล้ว adjust ฝืดอ่ะ
อ๋อครับครับ
ถ้ารถปกติ standard จะตอกป๊อกป๊อกแล้ว top bit ก็ล็อกไอ้ nut ล็อก top bit ก็ แปดร้อย ขึ้นไป
ครับผม
แต่ตัวนี้บอกไม่ได้ครับ เป็นเทคนิคครับ
นี่ ต้องมาที่ร้าน
แล้วหมุนมันจะต้องไม่โดนไงครับไม่งั้นเดี๋ยวมันขาด
อ๋อ โดนไหมเนี่ยคุณลุง
ต้องมีใช่ มันจะต้องมี clearance ของมัน
นิดๆเหรอ โดนไหม
อืม ต้องขยับขึ้นไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนกาวได้ครับ
ต้องขยับ
อ่าขยับตัวตำแหน่ง
ขยับ tach meter ขึ้นไป
เทคเตอร์ขึ้นไปใช่
คือรถปกติจากโรงงานมาครับ เขาจะไม่มีตัว tach meter แถมมา ผมมาติดเพิ่มเอา เพื่อเอาไว้ดูเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง service ครับ
นะครับ
อ่า
ติดเครื่องไปประมาณกี่นาทีอะไรเงี้ย
ห้านาทีตัวนี้
ครับครับอืม
ติดไปห้านาทีเท่านั้นนะครับ
อืมโอเคเอาละเดี๋ยวจะใส่
โอเคครับ
โฟกโฟก
อ่า front fork
ก็จะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สับช่างเนียนมาก
อ่า
เวลา nut bolt อะ bolt ที่มันใช้ล็อกอะมันมีล็อกการล็อกที่เป็นองศาตรงข้าม
ครับ
เพื่อป้องกันการบีบกระบอกโช้ค
อ๋อ จะเป็นองศาตรงกันข้าม
ใช่ใช่ใช่นี่ตรงกันเลยครับ แต่ถ้าเป็น step เดิม standard โรงงานมันก็ล็อกแค่คู่นี้
อืม
ชี้ให้ก่อน
ตัวทีครับ
step
ขอตัวที
สี่สิบ
ทีสิบ
step ธนรัตน์เขาจะอยู่ top เลยนะครับ
อ่า ขอ top หน่อยครับ
ต้องขยายเป็นคน top top
อืม
มันต้องอย่างนั้นโอ้โห สุดยอดเลย
ผู้ช่วยนะครับวันนี้ ต้องเสร็จงานก่อนครับถึงกินเบียร์ได้
ตามกฎ ถ้าสี่ทุ่มไม่เสร็จก็ห้ามกินโอ้โหแย่เลยนะสำหรับอย่างครับ
ก็คือเอาตัวที่ไม่มีไอตัว เรียกว่าอะไรนะ
ใช่ครับ
ซุปเปอร์ลินเหรอ
เออ
รถรถแรงอะนะ
ตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยครับ X-TRIG Triple Cam ตั้งแต่แข่งมายังไม่เคยใส่แผงคอแต่งเลยนะคุณลุง นานๆที
ไม่รู้ว่าพอมาได้เจอสีเนี้ยมันอยากใส่ไปหมดอ่ะอื
ใช่
อ
เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ต้องช่วยๆกันดูนะครับ แล้วก็ห้ามกดข้ามโฆษณา
ช่วยช่วยกัน F ของด้วย
ช่วยกัน F ของด้วยนะครับ
marketing ใช่ไหม S พอลื่นมาก
ของผม
ห้ามฝืดเลยครับ
ของผมคอจะต้องแบบพอทิ้งลงซ้ายมันต้องแบบไหลลงเองได้อะ อ่า ถ้าแบบทิ้งลงแล้วมันยังฝืดอยู่อะ ยังไม่ได้ อ่าตุ๊กตาแฮนด์ครับ
เนี่ยครบอ่ะอืมเห็นไหม
จะมีองศาจะมีหมุนไปหน้าข้างหลังวะเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ครับแล้วก็ตัวเสริมเนี่ยเราจะถ้าเราต้องการความสูงเราก็เสริมมันก็มีฐานเสริมมาให้ครับใช่ฮะแต่ถ้าไม่เอาก็ใส่แค่นี้เองอ่ะแล้วแต่แฮนด์ต่ำแฮนด์สูงคือรถบางคันเป็นแฮนด์ต่ำมาใช่ไหมครับ
อ๋อมีฐานเสริมด้วย อือฮึ
แต่อยากได้ความสูงตุ๊กตาก็เสริมฐานขึ้นไป
อ๋
ครับเนี่ยครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนแฮนด์
อ
ค่ะก็ไม่ต้องเปลี่ยนแฮนด์แต่ถ้าบางคนแฮนด์สูงอย่างเป็นพวก Pro Taper ที่แฮนด์มันจะทรงสูงเขาก็จะไม่ใช้ตัวรอง
แล้วถ้าเอาเท่ากับประมาณของเดิมหรือว่าของอันเมื่อสักครู่เนี้ยเออของโอ
โอดีไอใช่ไหมครับอืม
ดี ไอ เมื่อสักครู่
อ๋อ
ลองเทียบดู ผมไม่ใส่ตัวรองนะครับสรุปว่าผมไม่ใส่ตัวรอง
พอไม่ใส่ตัวรอง โบนตัวนี้ก็ต้องเป็นโบนสั้น
ใช่ครับ มีโบ๊ทมาให้สองโบ๊ทเหรอครับ
ใช่ครับผม
มีน็อตสั้นกับน็อตยาวนะครับ ภาษาบ้านๆ
เอออะไรอันนี้ตำแหน่งของคุณธนรักษ์เขาจะอยู่
อ่า
rear ครับมันจะมี front center rear นะครับ
อ่า เอามุมในสุดนะครับ
ครับ
อื
แรงเอสเลยนะครับเรื่อง
ม
handle นะครับเพราะถ้าแฮนด์เอียงนะแข่งขี่ไม่ได้ครับ
อืม
<laughs>
X เลยครับ X
อ่า ตอนนี้ก็ใส่ตุ๊กตาเรียบร้อยนะครับ
นี่ครับความพิเศษของตัวนี้นะใช่
อ๋อความพิเศษตัวนี้เป็นอะไร มีตัวรองอีกชั้นหนึ่ง
ตัว nut ไงตัวรอง nut ตัวรองไอ้โบ๊ทอะตัวก็คือก็คือมันทำหน้าที่เหมือน
อ๋อ
nut ตัวเมียแหละแล้วก็มีประคองแฮนด์เนี่ยมันเป็นเหมือนการถ่ายแรงที่ที่ดีมากนะผมว่าเรื่องการออกแบบมันสุดอะสุดอะครับ
ครับผม พี่เอสช่วยจับหนะครับ
ไม่ไม่เข้าใช่ไหม
ไม่เข้า ไม่เข้า อ่ะ อ่ะปรับมุมให้
จับตรงนี้นะอันนี้นะเนี่ยเวลาเราขันปุ๊บมันก็จะดึงขึ้นมาล็อกเลยครับถือว่าสุดอะครับอ่ะโค้ดครับเอา
อืม
handle มาวางเลยโค้ดสายสายสตาร์ทครับไอ้ electric Super Lean เนี่ย
อ่ะคุณลุง
การ
Super Lean คืออะไร อันนี้พิเศษ
เหมือนกับการซับแรงพวกไวเบชั่นอะ
อืมจะมีตัวเนี่ย
ครับเนี่ย
ที่เป็นเหมือนลูกยางใสๆเนี่ย
อืมนั่นแหละครับนั่นแหละ
ไว้ซับแรงนะครับ มันก็ดูเหมือนไม่มีอะไร อย่างนี้เราตัดมาลองเองได้ไหม
อ่าเป็นหลักการใช่เอาลองดูได้ครับ <laughs> จริงๆยางในรถยนต์ก็ได้ครับ
เออ เราตัดอะไรมาลองเองให้มันซับแรง
เออ เออเออเปิดคณะตลกดีกว่าไหมธนรัตน์อืม
เดี๋ยวพวกก็ถามไง
อ่าอืมถามอยู่แล้วครับ
อืม นี่ครับ มันซับแรงยังไง นี่คือ มันเป็นตัว Super Lean นะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เดี๋ยวมาลองดูตอนใส่เสร็จแล้วว่ามันจะซับแรงขนาดไหน นี่ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นตัวที่มันเออ ยืดหยุ่นได้เหรอครับ
มันลด
ใช่มันเหมือนกับมันมันทำเหมือนหน้าที่เหมือนเหมือน
อืม
suspension เหมือนโช้คอีกทีเนี่ยครับอืมครับ
อ่าครับ
มันลดความเครียด
ครับ
โช้คสองชั้น
ครับครับครับ
ลดความเครียดไม่ให้เกิดความเครียดมาก น็อตขาดน็อตตึง แรงสั่นสะเทือนไปที่มือ
อืม จะไป
อืม
นี่ครับผมส่งตรงมาจากวิศวกรโดยตรงครับเนี่ย
ข้อมูลแน่นมาก
มันออก
มาจากประเทศไหนนะฟรานซ์ <laughs>
ฟรอนต์
มาจากปลั๊ก
ปราเกต อ่านี่ก็ปรับ ปรับองศาแฮนด์นะครับ เบื้องต้นก่อนของผมก็ใช้อยู่ประมาณ กึ่งกลางแล้วก็ ถอยเข้ามาหาตัวประมาณ ลบหนึ่งมันจะมีเบอร์ครับ มันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ กึ่งกลางก็คือ สองจุดห้า เนี่ยมันจะมีล็อกตรงนี้ มันจะมีศูนย์ถึงห้าเห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ดูปล่อยเลย จะมีศูนย์ถึงห้า นะครับ ผมก็จะอยู่ประมาณกึ่งกลางคือ สองจุดห้า แล้วก็ถอยมาข้างหลังนิดนึงนะครับ ประมาณนั้น ก็คุณลุงก็เป็นคน set up ตอนนี้ ถึงขั้นตอนการใส่ป้ายเบอร์หน้าแล้วเราก็ใส่วงล้อ นะครับ ตอนนี้ก็ใส่ป้ายเบอร์หน้าไปแล้วนะครับ เป็นป้ายเบอร์หน้าแต่งก็จะ เจอปัญหานิดนึงสำหรับป้ายเบอร์หน้าแต่งก็บอกกันตรงๆนะครับ นี่ คันนี้ใส่ป้ายเบอร์หน้าเดิม ถ้าเป็นป้ายเบอร์หน้าเดิมมันจะมี จุดยึดรูยึด นะครับ รูยึดกับป้ายเบอร์หน้าเดิม แต่พอใส่ ป้ายเบอร์หน้าแต่ง จุดยึดมันจะไม่ตรงกันนะครับ จะยึดได้แต่ ตัวบนคือตัวนี้ ตัวล่างมันจะไม่ตรงจุดยึดสำหรับป้ายเบอร์หน้าไซก้าที่เป็นของแต่ง
ก็ใช้
เราก็เลยต้องดัดแปลง เอา cable tie นะครับ รัดกับ กระบอกโช้ค ตัวล่างเราก็ปล่อยไว้นะครับ ตัวล่างก็จะเพเยอเพเยอนิดนึง ก็ต้องเอาป้ายเบอร์ ล็อกกับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองขี่ดูก่อนว่ามีผลอะไรหรือเปล่า ถ้าใช้งานได้ก็ใส่ป้ายเบอร์หน้าแต่งเลยนะครับ อตอนนี้ก็ใส่ล้อนะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งชิ้นที่ทางร้าน Moto Station นะครับ โดยนาตะบางพี สนับสนุนมา
แล้วนัดละ
นะครับ คือการ์ดดิสหน้า ซึ่งตอนแรกผม ซื้อใส่อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่เมื่อสปอนเซอร์สปอนเซอร์มาเราก็ต้องใส่ครับ
โอ้ยยี่ห้อนี้สวยสีดำ
ยี่ห้อยี่ห้อเซอร์กิตก็จะเป็น สีดำ Kevlar ก็จะมีความดุไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเก็บอีกอันนึงไว้ใส่คัน สี่ห้าศูนย์
นี่
แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นที่ให้การ์ดแฮนด์มาอีกนะครับ
มันไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวโบทติด
การ์ดแฮนด์คือกันที่แฮนด์ซ้ายขวาเอาไว้ กันเวลาหินเศษหินเศษดินมาโดนมือ ก็จะเสริมหล่ออีกหนึ่งชิ้นครับ ขอบคุณร้าน Moto Station นะครับนาตะบางพี ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ เดี๋ยวเซเว่นวันจะใส่เป็นตัวอย่างให้ดู
สีน้ำเงินเมื่อกี้เยอะ
เฮ้ยอย่าไม่ได้ดิพี่เดี๋ยวผมขายไม่ได้ดิ ผมมีสีน้ำเงินอยู่อีกอันผมขายแล้วนะวันนี้
เดี๋ยวเขาก็สั่งสีดำเงินนี่แหละก็ดู
อันนี้ใส่สีดำนะครับ อ่ะจะได้ดูไปทั้งสองเวอร์ชันท่านผู้ชมใครที่ชอบน้ำเงินก็ F น้ำเงินก็ได้ที่ร้านนี้ก็มี F น้ำเงิน ใครอยาก F ดำที่ร้านนี้ก็มีเหมือนกัน ร้านนี้มีทุกสี
ไอตัวสี่ห้าศูนย์โบ๊ทเปลี่ยนเอาดิสหลังรุ่นนี้ใส่ก็ได้เนี่ยมันมันขยายขึ้นใช่ไหม ตาม
ตอนนี้นะครับ กำลังใกล้จะ finish แล้วโอเคมีพี่เอสคอยช่วยด้วยคุณลุง ช่วยจับนะครับสองคนเลย ตอนนี้นะครับหลังจากที่เปลี่ยนแผงคอเสร็จเรียบร้อยครับ ก็มาจอดข้างหน้าร้านครับวันนี้จะไม่สตาร์ทเครื่องนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์ ก็จะมีเปลี่ยนแผงคอตุ๊กตาแฮนด์แล้วก็ การ์ดดิสหน้าที่ได้สปอนเซอร์มาใหม่จากร้าน Moto Station นะครับ จะเป็นการ์ดดิสหน้าสีดำยี่ห้อ Circuit ครับ นี่ วันนี้จะเจาะลึกเรื่องแผงคอเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ แผงคอตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ X-TRIG ครับ นะครับ น้ำหนักเบาแล้วก็คอรู้สึกว่าจะลื่นมากขึ้น ตุ๊กตาแฮนด์ก็เป็นของ X-TRIG ครับจะช่วยซับแรงจะมีตัวนี้เอาไว้ซับแรงนะครับแล้วก็ มีตำแหน่งการปรับ แฮนด์จุดยึดแฮนด์ปรับได้สามระดับครับไปข้างหน้าตรงกลางหรือว่าถอยมาด้านหลัง ซึ่งผมก็ถอยมาประมาณหนึ่ง แล้วก็มีเปลี่ยน พักเท้าของเซต้าของใหม่นะครับสามารถทับแบบนี้ได้มันพับได้อยู่แล้วแหละ ก็จะมีความคมของพักเท้า ยึดเกาะได้ดีมากขึ้น อีกฝั่งหนึ่ง ก็เหมือนกันนะครับ มือเบรกมือคลัตช์เป็นของเซต้าครับ เซต้า ก็พับได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เหลือสองจุดใหญ่ๆที่จะต้องเพิ่มเติมคือโช้คนะครับหลายคนถามมาว่านะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์ถามมาว่าทำไมไม่ทำโช้คนะครับตอนนี้กำลังประสานเรื่องโช้คอยู่ปกติแล้วผมจะส่งไป modify ที่สำนักโช้คเทคนิคใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เทคนิคที่ประเทศไทยกำลังประสบปัญหาคือ ตั้งแต่มีโควิดมาทำให้ช่างนะครับญี่ปุ่นไม่สามารถเดินทาง เข้าประเทศไทยได้ ก็เลยไม่มีช่างมาทำที่ประเทศไทยตั้งแต่โควิดมาก็เป็นปีแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ได้หยุดกิจการไปชั่วคราวอยู่นะครับตอนนี้ เลยคุยกับทางฮีโร่ซังซึ่งเป็น หัวหน้าใหญ่เจ้าของเทคนิคที่เจแปนนะครับกำลังคุยกันว่าอยากจะให้ส่งชุดแต่งชุดโมมาแล้วก็ จะให้ช่างที่ทางเทคนิค ไว้ใจที่ไทยนะครับ ให้ทำได้ไหมนะครับส่งอะไหล่มาแล้วก็ให้มาทำที่ไทยหรือว่าจะต้องถอดโช้คส่งไปญี่ปุ่นแล้วก็ส่งกลับมาที่ไทยตอนนี้กำลังเจรจาอยู่ก็เลยยังไม่ได้ทำเรื่องโช้คนะครับหลายคนถามมาว่าทำไมไม่แต่งโช้คนี่คือเหตุผลนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือเรื่องกล่อง อี ซี ยู กล่องไฟที่ สามารถจูนได้เอากล่องเดิมจูนก็ได้หรือว่า จะใส่เป็นกล่องแต่งยี่ห้อ Vortex ที่เป็นกล่องสีเหลือง อย่างทีม Star Racing Yamaha ทีมโรงงาน Factory ของ ยู เอส เอ ใช้ผมก็ศึกษาอยู่ตอนนี้ ตอนนี้รอของสำหรับกล่องไฟนะครับ ก็เหลือสองจุดตอนนี้ยังไม่ได้ลงสนามเลยสักครั้งนะครับ ก็รอโอกาสดีๆรอสนามที่เหมาะๆนะครับมีแข่งก็จะ นำมา set up ให้เรียบร้อยก่อนก่อนลงแข่งขันแน่นอนครับยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อไปสำหรับรถแข่งคันนี้นะครับ Yamaha วาย แซด สองร้อยสิบ เอฟ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับแผงคอแต่งใหม่นะครับเป็นยี่ห้อ X-TRIG ครับ ก็จะช่วยในเรื่องน้ำหนักที่เบานะครับเวลาเลี้ยว จะทำให้คอมันลื่นมากขึ้นเวลาเลี้ยวก็ทำให้เลี้ยวได้ดีมากขึ้นรวมถึงปรับองศานะครับตามที่เราต้องการตัวนี้ก็ถือว่าปรับมาแล้วพร้อมกับมีจุดยึดแฮนด์ที่สามารถ เลื่อนได้ถึงสามรูมีรูหน้ารูกลางแล้วก็รูข้างหลังนะครับจะละเอียดกว่าแผงคอเดิมรวมถึงความสวยงามแน่นอนนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับตัวนี้ราคานะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเป็นของยี่ห้อ X-TRIG ครับ ผมเองก็ได้มานะครับตังตัวเองนี่แหละครับได้มาไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ แล้วก็มีรถของลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์นักเรียนที่ เป็นแก๊ง Yamaha สองพันยี่สิบเอ็ด หัวหน้าแก๊งนะครับหัวหน้าป๊อปก็ จัดมาอีกหนึ่งอันตอนนี้ใส่คู่กับรถจานแล้วจะแต่งเยอะกว่ารถจานแล้วนะครับ งั้นแล้วก็ฝากติดตามต่อไปครับว่าจะเพิ่มเติมอะไรนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามีของแต่งเพิ่มกว่านี้อีกกำลังรอการเดินทางมานะครับตอนนี้สั่งอยู่กำลังเดินทางมาเพราะว่าเป็นของที่เพิ่มความแรงค่อนข้างจะ หายากแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งนะครับเดี๋ยวติดตามกันว่าจะเป็นอะไรนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับว่าจะไปสอนจะแต่งรถหรือว่าจะไปแข่งที่ไหนนะครับ แอบบอกไว้ว่าจะมีแข่งในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้เดี๋ยวคอยติดตามกันว่าจะไปที่ไหน นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ